พี่น้องมาเอาฝุ่นกัน ฝุ่นก็คือขี้วัวแห้งจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยจ้ะปุ๋ย เอาปุ๋ยไปใส่ผัก ปลูกผักปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีจ้า ก็จะใช้ฝุ่นขี้วัวจ้ะพี่น้อง หอมหอมดี ฝุ่นขี้งัวแห้ง มาฝุ่นขี้งัวแห้งจ้า ไปใส่ผักกัน นี่เด้ งัวก็นอนอยู่ในนี่ละ <laughs> กวาดเอาฝุ่น ฝุ่นหลายหลายเลยพี่น้อง บ่อึดฝุ่นอยู่นี่ นะ งัวตัวบักงามเลย บรรยากาศเป็นบ้านจ้า นี่ ขอขี้หน่อยนะ หูตัวใหญ่จังเลย ตัวใหญ่มากๆ พี่น้อง มาเอาฝุ่นขี้งัว กวาดเอาอยู่ใต้นี่แหละจ้ะนี่ ใส่ถุงปุ๋ยไปใส่สวนผัก บรรยากาศจ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ มีไก่น้อยพร้อม เคี่ยกินหยังน้อ มีอยู่สามตัว คอกงัวค่ะพี่น้อง บ่อนผูกงัวเพิ่น บ่อนผูกงัวเพิ่น นี่ก็ปลูกหญ้าไว้ให้วัว มันต้นทุเรียนแต่ว่า ปลูกหญ้าไว้ให้งัวจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ เอ็ม วี เอ็ม วี <laughs> เลื่อยหยังน่ะ เฮ็ดเองซั่นบ่ บ้าเก่งแท้ สร้างบ่อยู่บ่ อ๋อ โอ้ ซ่อมได้ก็เก่งเลย มันแตกตินาง พี่น้อง ชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้าน เฮ้ย คือเป็นตาเลียง่ายแต่แป๊บๆได้แล้วนี่แหม อันนี้ก็หญ้าให้งัวจ้ะพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ อยู่บ้านก็เลี้ยงงัว ทำงานทำนา ปลูกผักกินเองจ้ะพี่น้อง นี่ก็ต้นบักนาวก็บ่อึดกินผัก หญ้าก็บ่อึดกินจ้ะพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ บักนาวก็หล่นถิ่ม อยู่คอกงัว หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่ก็ป่า นี่ก็ผัก ผักด้วยจ้ะ เขาเจ้าปลูกผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษ แต่ว่าเพิ่นปลูกแบบบ่ใส่ดินจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกในน้ำ ผักสลัด ผักชี ผักอะไรเยอะมากเลย งามๆเลยจ้ะ เพิ่นปลูกขาย นี่ก็สวนผักออร์แกนิกจ้ะพี่น้อง นี่อยู่ข้างคอกงัวนี่ ผักสลัดงามงาม ถ้าจะไปดูต้องอ้อมไปนู่นจ้ะพี่น้องอ้อม อันนี้มาด้านหลังเนาะ ด้านหลังบ้านเพิ่นแต่ว่าเจ้าของอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นอยู่ฝั่งพุ่น สวนผักออร์แกนิกพี่น้องผักสลัดงามบักคัก อยากเข้าไปเบิ่ง ถ้าเข้าไปต้องลอดหนีเด้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิลอดไปเบิ่ง ลอดไปลอดไปน้องเบิ่งลอดหัวเขามาสิไปเบิ่งผักออร์แกนิกเพิ่นมาเอาฝุ่นอยู่นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกผักออร์แกนิกไว้นี่ก็เลยสิ แอบมาเบิ่งจ้า ผักปลอดสารพิษเพิ่นพุ่นน่ะ ปลูกไว้ขายเลยจ้ะนี่ อยู่ข้างบ้านนี่เป็นป่าเลยจ้ะ เฮียนอสมตอนนี้ บ้านอสมพี่น้อง เพิ่นมาอยู่แอบถ่ายงวน งามงามมึงดู ผักสลัดพี่น้อง ผักสลัดไปส่งตลาดตอนเช้า ท่านได้ใหญ่ดี แต่ก็พอกินได้แล้วจ้ะนี่ ต้นน้อยก็มีต้นใหญ่ก็มีผักซี่งามจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นปลูกผัก บ่ได้ใส่ดินนะจ๊ะเพิ่นใส่น้ำ ใส่น้ำ หลายหลาย งามจ้ะพี่น้องงาม งามมากๆเลยแอบมาดู น่าสิเป็นบ้านอสม <laughs> พออยู่ด้านหลังเพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นอยู่ด้านหน้าถนนใหญ่ป่าอยู่ด้านหลัง เพิ่นผักซี่เพิ่นจ้ะงามงาม ผักชีสะระแหน่ เพาะใหม่ก็มีผักอนุบาลก็มี งามมากเลยจ้าปลูกเยอะมากเลย น่าจะปลูกไปตลาด ส่วนป้าปลูกกินจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักอันนี้งามอยู่บ้านก็งามอยู่จ้ะผักแบบนี้ ขึ้นช่ายพูนผักเบี้ยหน่อยมันจ้ะ งามจ้ะงาม มาแอบเบิ่งสวนผักเพิ่น หลอดรั่วมาได้จ้ะนี่เขต <laughs> ว่าอยู่ฟังคุณ เขตแดน หลอดป้องนี่มาจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า ชีวิตบ้านๆจ้ะพี่น้อง ปลูกผักกินเองทำนากินเอง <laughs> หลอดกัน <laughs> โอ้ยได้ข้านเอา นี่พี่น้อง <laughs> ข้านออมหัว ข้านออมหัว ลืมปิดชิปเอ้ยลืมตอบชิป จักสิเป็นยังไงเด้อบัดนี้ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องสิมาเอาฝุ่น นี่ตัดชิปก็บ่เป็น เอาฝุ่นอยู่นี่จ้า เอาขี้งัวนี่แหละจ้ะไปปลูกผักคือกันแต่ว่าป้าปลูกผักบนดินบ่ได้ปลูกผักออร์แกนิกบ่ได้ปลูกผักใส่น้ำนะจ๊ะ ป้าก็สิใส่ฝุ่นอันนี้ ใส่หลายปานใดก็บ่เป็นหยังเลยจ้ะฝุ่นบ้านๆนี่ กวาดไปแล้วเดี๋ยวจะใส่ถุงปุ๋ยแล้วใส่รถไปบ้านจ้า จ้าพี่น้องได้ฝุ่นเรียบร้อยแล้ว ได้ฝุ่นแล้วได้ขี้วัวแล้วจ้าก็จะกลับบ้านไปใส่สวนไปใส่ผักจ้ะพี่น้อง สามสี่ห้ากระสอบ <laughs> ปุ๋ยขี้งัว งามงามพี่น้อง ปุ๋ยอย่างดีเลย แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ ไป เข็นไป <laughs> ชีวิตบ้านๆจ้ะพี่น้องปลูกผักกินเอง ปลูกข้าวกินเอง <laughs> ออกจากคอกได้บ่เนาะนี่ <laughs> จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอออกจาก ขอออกจากคอกวัวกันจ้ะพี่น้องนี่ ขอออกจากคอกวัวก่อนนะคะ จ้ะคอกวัววัวตัวงามงาม วัวคู่นั่นสวยมากเลย ปิดคอกให้เพิ่นกันจ้า ปิดอันเดียวสั่น ขี้มาเอาขี้เขาจ้ะพี่น้อง เอาขี้วัว ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกลับบ้านจ้ะ ได้รถหนึ่ง กลับบ้านกันจ้า เต็มรถเลยนั่ง ใส่เต็มที่ ใส่เต็มที่ บรรยากาศบ้านๆจ้ะพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็มาเอาไปใส่ประจำตัวนี้ ตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้าน ขี้วัวจ้ะพี่น้อง เก็บขาดให้เพิ่นกัน บรรยากาศจ้า เลาะอยู่แถวนี้จ้ะ พี่น้อง ได้ขี้วัวแล้วก็จะกลับไปใส่เอาไปใส่ผักหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักติ้วพี่น้องกับผักติ้วกำลังออกดอก ดอกงามงามแต่ว่าเพิ่นทันได้บาน จอดไว้นี่กัน <laughs> จอดไว้บ้านทุกคนจ้ะบ้านป่า ป่ามาเอาขี้วัว ดูผักสวนนี้จ้าโอ้ดอกหมักนาวเพิ่นไหม ขาวจุนพูนอยู่พี่น้อง ชมสวนก่อนกลับจ้ะพี่น้อง นี่ก็สวนเพิ่น นี่ก็ กัญชง ผัก มะเขือ ผัก แบ่งมาจากบ้านจะมาปลูก มะเขือม่วงเป็นลูกด้วยดูมะเขือม่วงเขาลูกมันเริ่มเลยของป้าไม่ติดให้ติดเลย มะเขือม่วง ลูกใหญ่ๆชมสวนจ้ะพี่น้อง ดอกมะยมเยอะมากเลย จะพาไปดูผัก ผักติ้วค่ะพี่น้องดอกผักติ้วผักดอกผักติ้วกำลังปงว่าสั่น บักม่วง มะม่วงก็ติดลูกน้อยๆอยู่ ลูกเล็กๆอยู่จ้ะเยอะอยู่ ลูกเล็กๆอยู่ มาดูกันว่า นี่จะต้นผักติ้ว ผักติ้วกำลังเป็นดอกจุ่มๆเขายังไม่บานจ้ะพี่น้อง ถ้าบานแล้วเขาจะสวยเหมือนซากุระเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวบานแล้วจะมาดูอีกทีค่ะ เขากำลังจะบานนะบานแล้วเขาเป็นแบบนี้ ผักติ้วจ้ะผักติ้ว ปีนี้ได้กินผักติ้วแล้วกำลังเป็นดอก ผักติ้วถ้าเขาเป็นดอกเขาจะไม่ติดใบเลยจ้าใบเขาจะทิ้งหมดเลย เหลือแต่ดอก เวลาเขาบานเขาจะสวยมากเลย บานพร้อมกันทั้งต้นนะจ๊ะเขาจะสวยมากเลย อันนี้เริ่มบาน เริ่มบาน เอาไปใส่ต้มปลาอร่อยจ้ะพี่น้องเอาไปใส่แกงปลา แกงเขียดอร่อย โอ้ผักหวานก็กำลังปงพี่น้องมึงดู ผักหวานบานเอ้ยผักหวานปลาเด้อจ้ะนี่ ยายทองบ่อยู่
ยายสิมาขอบักม่วงอ่ะ
บักม่วงท่านใหญ่ไหมลูก
เดี๋ยวมีหน่วยยังไงอยู่
บ่มีบักม่วงมีแต่หน่วยน้อยๆ
อยากขอทานได้ไหมก็ได้
มาเบิ่งดอกผักติ้วพุ่นน่ะ
น้องหน่วยหนึ่งล่นไปใส่อ่ะ
มีเด็กน้อยมาขอบักม่วงยายถ่องพุ่นนะ พุ่นน่ะได้จักหน่วย
ทำหน่วย
พอแล้วไว้ให้ยายถ่องกินแน่เนี่ยมันทันได้ใหญ่อยู่ อืมจังไดมาขอบักม่วงยายถ่องยายถ่องบ่อยู่มาเอาเลยวันนี้แม่ บักม่วงบักม่วงพ่อกินได้กับมี่จ้ะพี่น้อง <laughs> นิดหน่อยมาต่อย เลย ชมพู่ก็มีนะคะอู้เบิ่งลนถิ่ม ชมพู่ก็ดกมากเลยจ้ะ นู่นดูชมพู่ค่ะพี่น้อง ดูผักติ้วแล้วมาดูชมพู่เดี๋ยวผักติ้วบานจะมาดูจ้า ผักติ้วเขาจะงามมากๆเลย แต่ตอนนี้ดูชมพู่ ชมพู่ก็ดุก มะม่วงก็มีจ้า มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ผักหวานก็งามกำลังแตกใบอ่อนจ้ะพี่น้องผักหวานปลา กำลังแตกใบอ่อน แตกใบอ่อนเยอะมากๆเลย ต้นผักหวานป่าอยู่กับต้นอะไร นี่คือต้นอะไรเนาะ ต้นบกหดขา พี่น้องเบิ่งแตกใบอ่อน งามงาม ผักหวานพาเพิ่นมาขึ้นกับต้นไม้พี่น้องเบิ่งดู ขึ้นขึ้นคู่กับต้นไม้ ต่อเพิ่น ต้นบักแง้วคือต้นอย่างนั้น ดูสิคะนี่ดูยอดเขา กำลังแตกเต็มเลยจ้ะดูสิ ให้เขาโตก่อนค่อยมาดูอีกทีเนาะ พี่น้องผักหวานป่า งามงาม ผักติ้วก็กำลังจะบาน <laughs> ผักติ้วก็กำลังจะบาน ตอนนี้เขาเป็นจีมจุ่มเป็น เป็นอะไรนะเป็นเล็กๆอยู่อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นเขาเป็นอย่างนี้เป็นลาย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  ถ้าเขาบานเขาจะ สวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวตอนบานมาดูอีกทีนะคะ กำลังจะบานบางอันก็บานแล้วเนี่ยบานแล้วเป็นแบบนี้ บานแล้วเป็นแบบนี้จ้า ดูดอกไม้ที่สวยด้วยค่ะทุกคน ที่บ้านบรรยากาศดีดี มีให้ชม หลายๆอย่าง <laughs> บรรยากาศดีมากเลยจ้าดูสิ นี่ก็วัวตัวง ยังตุ้ม
ยังแบบคุณ
พูนไปใส่ผัก กลับจากเห็นงานแล้วจ้ะ
เนี่ยครับ
นั่งส้มสวน เศร้าเมื่อย เบิ่งต้นไม้จ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีๆได้ฝุ่นแล้วก็ติ เอาฝุ่นไปใส่ต้นไม้จ้าเลาะบ้านน้ำ <laughs> เอาฝุ่นน้ำเลาะบ้านน้ำเลาะสวนน้ำ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เบิ่ง <laughs> เบิ่งหมอลำบ่แม่ใหญ่ ดูอะไร ไปเอาฝุ่นโอ้ยฝุ่นข่อยเหีย <laughs> ไปเอาขี้งัว
หมอลำบักหลายว่าเจียม
เออเบิ่งโลด
เรื่องสมอลำว่าอีบานเย็น
มักซะแล้ว โอ้ย
บานเย็นสีวงศาลำอยู่
เหรอ
ใจเดียวอยากได้
ลำก่อนคือลำหยัง
จ้าแล้วไม่ดูขาดตลอด
โอ้ล่ะเสียง <laughs> เบิ่งไปลำน้ำไปเลย
น้ำไปน้ำเขาเด้
มี มีความสุขแท้ๆเนาะ พี่น้องหน้าบ้านเอาฝุ่นมาหน้าบ้าน นี่ก็หน้าบ้าน นี่เด้ ขึ้นตรงนี้สิขึ้นได้ปะเนี่ย
เต้านั่นนั่นต้องตอนยัง
นี่จ้ะพี่น้องได้ฝุ่นมาแล้ว
นี่มันว่าตาจุ้ง